แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสนใจให้นิดนิด
สวัสดีค่ะ นิธินันท์ธนภูมิกุลโรจน์นะคะ ได้ทำงานมาตั้งแต่พศสองเจ็ดเป็นเวลา สามสิบเจ็ด ปี ที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่จะขอกราบขอบพระคุณพ่อขุนและผู้ใหญ่และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้อยู่ร่วมกันมาจนถึงบัดนี้ แต่บอกว่าภูมิใจมากที่สุดเลยที่ได้เป็นลูกพ่อขุนและมาได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ จะบอกว่าพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆขอให้อืมอยู่อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ทำงานให้ให้พ่อขุนอย่างเต็มที่ แล้วก็จะชีวิตก็จะดีแล้วก็เจริญรุ่งเรืองถ้าได้ทำตามหน้าที่ของเรา ก็จึงขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย
เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลางเพราะไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋する Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสี่ยงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไป หาตัวโน Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักเธอรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง อยากบอกเธอว่า